ก็สวัสสวัสดีนะครับ ก็มารีวิว บ่อปลาไหลนะครับ ก็ ต่อจากคลิปแรกเนาะ เรา เอาดินเหนียวมาใส่แล้ว ที่แรกเลยผมเอา หยวกกล้วยหมัก ไม่ให้ มีกลิ่นปูนนะครับ ก็ได้ประมาณเจ็ดวัน ก็เปลี่ยนถ่าย เอาหยวกกล้วยออกนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ไม่มีกลิ่นปูนแล้ว ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีกลิ่นไม่มีกลิ่นนะแต่เจ็ดวันนะ ก็น่าจะได้อยู่ ตอนนี้ผมก็เอา ดินโคลนมาใส่เรียบร้อยแล้ว ดินโคลนมาใส่แล้วก็เอา ดอกต้นตาลปัตรมาใส่แล้วครับ มาใส่ให้มีลม ก็เดี๋ยวรอน้ำใส ลองดูน้ำใสกันมาสักอาทิตย์หนึ่งว่าน้ำใสหรือเปล่านะ ถ้าน้ำใสก็ เดี๋ยวผมก็จะไปเตรียมปลาไหล เพื่อจะมาปล่อยลองปล่อยดูนะครับ ลองมาปล่อยดู ลองมาปล่อยดูนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปหาดัก ก็จะลองลองเลี้ยงดูสักสี่เดือน ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ว่าจะรอดไหมหรือจะมีตายไหม จะออกไข่ไหมแต่ไม่น่าจะไข่นะ เพราะว่ามันหมดหน้าฝน แต่ลองจะลองลองเลี้ยงดูว่าสี่เดือนจะรอดไหม ถ้าเกิดรอดก็โอเคครับ ก็เดี๋ยวขยับขยายใหม่ ลองลองดูก่อน ลองดูลองดูบ่อเล็กๆก่อน เผื่อเลี้ยงแล้วมันไม่รอด มันมีตายแล้วก็จะได้ไม่ต้องเสียดายครับ เพราะว่า มันลงทุนต้นทุนน้อย ลองลองเลี้ยงดูเล็กๆก่อน เริ่มจากเล็กๆก่อน เพราะว่าถ้าเราเลี้ยงรอดแล้วเดี๋ยวค่อยขยับขยายได้ ก็เดี๋ยวลองรอรอรอดูให้น้ำใสอีกหน่อย ถ้าน้ำใสเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวดูอีกทีนะครับ ก็เราจะเดี๋ยวจะเตรียมปลาไหลพร้อม แล้วก็เอามาปล่อยจะรีวิวให้ดูอีกทีนึง ก็ขอบคุณนะครับ ก็ขอกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ